สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นบุญสัมพันธ์กับไพ่กับอาจารย์เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลจิตดลใจให้คุณเข้ามาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะนะคะไพ่จะดึงดูดคนที่มีพลังงานตรงกันเข้ามาฟังนะคะ ก็ลองฟังให้จบนะคะว่าไพ่จะเป็น guideline ในชีวิตให้ท่าน เอ่อได้ยังไงบ้างนะคะ คือ topic ของเราเนี่ยจะเป็น เอ่อเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนั่นแหละค่ะว่าเขาคนนั้นน่ะที่คุณรออยู่อ่ะนึกถึงคนที่คุณรออยู่ได้เลยนะ คุณอาจจะบล็อกกันไปหรือบางคนก็ไม่ได้บล็อกแค่ไม่ค่อยได้คุยกันนานๆทีคุยคุณก็เริ่มสับสนแล้วว่าจริงๆแล้วคุณอยู่ในสถานะไหนในความสัมพันธ์กับเขาคุณยังไม่รู้เลย จริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อกันได้มากกว่านี้ไหม มีความเป็นไปได้ไหมที่คุณกับเขาจะเป็นคู่รักกันที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ นี่ก็คือ topic ของเรานะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานไพ่ของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนนะอ่ะพลังงานของท่านนะคะอ่ะท่านได้ไพ่โอ้โหอ่าอาจารย์ว่าท่านยังนึกถึงเขายังนึกถึงช่วงที่จีบกันใหม่ๆก็ได้ คุณเห็นไหมผู้ชายคนนี้ก็มาแบบพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็เขินเทน้ำซะหกไม่รู้ตัวเลย หกล้นอ่านะล้นจากโต๊ะเลยเห็นไหมคะ นั่นแหละคืออาการที่คุณน่ะก็ไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ ทุกครั้งที่นึกถึงเขาคุณจะมีความสุข คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ในใจคุณเลยอ่ะ แค่คุณคิดถึงคุณก็มีความสุขแล้วอ่ะ นี่คือพลังงานความรักมันเป็นพลังงานของความยิ่งใหญ่มากนะ ใครที่ไม่ได้ตกหลุมรักใครแบบหัวปักหัวปั๊มเนาะ อาจารย์ต้องว่ามีนะคะ เพราะว่าอาจารย์ดูดวงให้ลูกค้าก็เยอะมากๆ อาจารย์รู้ว่าความรักเนี่ยมันเป็นพลังงานที่อืมยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนที่อินในเรื่องของความรักมากๆ เราไปว่าใครเขาไม่ได้นะคะ เพราะจิตใจของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็รักใครรักจริงอ่ะให้ได้ทุกอย่างเนี่ย คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ รักใครรักจริงนะคะ พลังงานใบถัดไปเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะได้นัดเจอกันนะเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมคะเป็นภาพผู้หญิงแบบ วิ่งแบบหมวกปลิวอ่ะ เออนะคะแบบลมแรงมาแบบปลิวเลย เพราะว่ารีบไงคะ รีบรีบเพราะอะไรนัดหมายกับใครบางคนนะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะมีเกณฑ์ติดต่อ แล้วก็นัดหมายเจอเจอกันกับคุณได้เลยนะคะ พลังงานไพ่คุณออกมาแบบนั้นนะ โอเค แล้วยังไงอีกนะคะ พลังงานไพ่ของท่านที่เข้ามา โอ้โห return แน่นอนนะคะกงล้อชะตานะคะพรหมลิขิตค่ะทำให้คุณกับเขาจะต้องย้อนหมุนวนกลับมาเจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ คุณกับเขาสายใยแห่งความรักนะ วาสนายังไม่ขาดจากกันนั่นเองนะคะ อาจารย์ขอดูอีกใบค่ะ โอ้โห ไพ่เป็นใจมากๆเลยอะนะ มีเกณฑ์นัดเจอเจอแล้วก็ไปเที่ยวไปมีความสุขด้วยกันสองต่อสองจะบอกสองต่อสองก็ไม่ใช่เนาะมีใครแอบมองอยู่ อาจจะเป็นคนที่พายเรือมาพาคุณสองคนไปเที่ยวนี่แหละ เออเขาก็เห็นแต่ก็มันเรื่องของคุณสองคนน่ะเนาะอ่ามันก็คงไม่ได้อะไรมากมายนะคะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานคนคนนั้นแล้วจริงๆแล้วเขาเขาเป็นยังไงอยู่ณตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะพลังงานบอกว่าจะมาหาคุณแล้วจริงๆเขาคิดถึงคุณไหมนะที่คุณรอข่าวสารจากเขาอยู่เนี่ยมันขึ้นเลยเลยว่าคุณรอได้และจะนัดเจอกันนะเรามาเปิดต่อ อืม อืม โอ้โห ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสงวนท่าที อีโก้สูงมากๆนะ นั่งแบบมาดเขาอะ <laughs> ดูแบบเท่ดูแบบอืมไม่ค่อยจะก้มหัวให้ใครง่ายๆนะ เป็นคนที่รักตัวเองนะแคร์ภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆ การแสดงออกความรู้สึก จะดูแล้วนิ่งๆ ขรึมๆ คนคนนี้เป็นคนไม่ได้พูดเยอะต่อให้จะเป็นไพ่พลังงานธาตุน้ำก็ตาม เขาเป็นคนไม่พูดเยอะนะ ถ้าทำอะไรก็ทำจริงจังแหละนะ ถ้ารักก็รักแบบทุ่มเทแต่แค่พูดหวานไม่เป็นนะสำหรับไพ่ชุดนี้นะ แต่ละชุดไม่เหมือนกันนะคะ โอเคแล้วยังไงอีกเขาคิดยังไงอยู่ตอนนี้ โอ้โห อยากกลับมาดูแลคุณนะสิเขาก็คงคิดถึงคุณภาพในอดีตเหมือนกันแหละ เขาอาจจะเคยแบบช่วยคุณแต่งตัวไหมอ่าผูกโบเสื้อให้คุณไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นภาพหวานๆเนาะไพ่สิบเหรียญอ่าเนี่ยระหว่างคุณกับเขาอ่ะเออไพ่มันสอดคล้องกันดีนะคะ แสดงว่าพลังงานการ return เนี่ยอย่างเงี้ยสองใบเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนที่คนคนนี้นะคะจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วล่ะนะเขาได้ตกผลึกของความคิดนั่งครุ่นคิดคิดถึงทนไม่ได้อืม contact กลับมาอืมนะคะ ประมาณนี้โอเคแล้วยังไงอีก เขาจะมี take action ยังไงอีกนะคะ อืมไพ่เขาก็ยังเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามจะยังมีการไม่ได้แบบ เออคือ ไม่มีใครล้ำเส้นเขาได้ก็แล้วกันเขาจะมีบรรทัดฐานมีกฎเกณฑ์ มีพื้นที่ของเขาพอสมควรนะคะไพ่ใบนี้แต่เขาเป็นคนที่ เคารพการตัดสินใจของของคนอื่นของคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานที่ดีเป็นคนที่ จิตใจดีงามเพราะเป็นไพ่พระสังฆราช อาจารย์มองอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเขารักคุณเขาก็รักจริงมันแค่พูดไม่เก่งเออเป็นคนจริงใจแต่พูดไม่เก่งพูดหวานไม่เป็นนั่นแหละนิสัยเขานะคะ เนี่ยค่ะโอ้โหบทที่แบบบอกเลยอาจารย์รู้แล้วล่ะว่าคุณรักคนนี้เพราะอะไรก็ดูดิ เวลาโมเมนต์ของความรักนี่เขา แบบหวานมากๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาให้ผู้หญิงขี่บนหลังอ่ะ คุณอาจจะมีภาพอย่างนี้กับเขาก็ได้นะ มันเป็นภาพที่คุณสองคนเคยมีความสุขดูดิอาจารย์มองเลยว่าคนเนี้ย ทำไมล่ะคุณถึงเขินได้ขนาดเนี้ยอืมก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะ การกระทำของเขาคือเขาเรียกว่าอะไรพูดไม่เยอะ แต่การกระทำมันชัดเจนไหม ในเรื่องของความรักอ่ะ เขาอ่ะไม่พูดหรอกแต่เขาทำให้เห็นเลยอะไรประมาณเนี้ยเชิงรุกนะเชิงรุกอาจารย์มองงั้นนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะโอเคขออีกสักสี่ใบอนาคต ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์หลังจากที่คอนแทคติดต่อมาแล้วก็เนี่ย ไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอ่าไปงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรก็ว่าไปแหละอืมนะแล้วยังไงต่อ ขอไพ่อนาคตนะ ยังไงต่อ โอ้โหจับมือกัน อยู่กันจนแก่เฒ่าไปด้วยกันเลยค่ะกงล้อคล้ายๆกงล้อนะไพ่สตาร์ชุดนี้มันเห็นไหมเป็นวงกลมของดวงดาวแล้วก็มีคนสองคนเนี่ยลักษณะเหมือนเดินหลังค่อมๆแปลว่าสูงวัยแล้วก็ได้ แสดงว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กันตั้งแต่รุ่นหนุ่มสาวใช่ไหมรุ่นหนุ่มสาวรุ่นหวานหวานแล้วก็ ครองรักกันจนแก่เฒ่านี่คืออนาคตนะอนาคตบอกอย่างนั้นเลยแล้วยังไงอีกนะคะโอ้โหเห็นแล้วภูมิใจแทนโอ้โหเห็นไหมคุณเป็นคู่กันจริงๆนะเขาสวีทมากเขาดูแลเขา take care เขาเอาใจใส่ เขาต่อไปนี้ก็อาจจะแสดงออกในความคืออาจารย์บอกแล้วว่าคนนี้พูดไม่เก่งแต่แสดงออกและการกระทำอ่ะมันชัดเจน นะคะมันชัดเจนมากๆอ่ะและยังไงอีกนะคะ พลังงานไพ่ The Magician นะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงเป็นคนที่ ข้างในใจอ่ะคิดยังไง ก็จะ บอกออกไปอย่างนั้นนะคะก็จะไม่มีการเสแสร้งนะถึงแม้ไพ่ใบนี้อาจารย์มองมันสองแง่สองมุม แต่ในเมื่อมันไพ่ขยายดีหมดเพราะฉะนั้นไพ่ The Magician จึงเป็นไพ่ เหมือนพลังงานพิเศษที่คุณและเขารู้ว่า คุณและเขาเป็นคู่กันเออนะอาจารย์มองอย่างนั้นเขารู้ว่าคุณคือคู่ที่ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตเนี่ยส่งมาละเขารู้นะคะเขารู้ว่าคุณคือคู่เขานั่นเองนะคะแล้วก็ขอใบสุดท้ายนะ อนาคตคุณกับเขา โอ้โหผู้ชายนั่งกุมมือผู้หญิงอ่ะเห็นไหมคะ คือเขาหวานมากเขาแบบ เอ่อดูแลคุณด้วยด้วยความรู้สึกที่มันอิ่มอิ่มใจมีความสุข คนเรานะอยู่ด้วยกันขอให้มีโมเมนต์แบบเนี้ย โมเมนต์แบบจับมือกันน่ะเออนะดูแลการ support เนี่ยดูสิ เป็นภาพที่แบบแนบชิดใกล้ชิดที่มีความสุขที่สุด เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ นะคะ โปรดน้อมรับไลค์แชร์ว่าคนคนนี้คือคู่พรหมลิขิตของคุณแล้วจริงๆเขาจะติดต่อและนัดเจอคุณ เร็วๆนี้อาจารย์บอกเลยว่า ไม่เกิน นะคะเดือนนี้ เดือนกันยา หมายเลขสิบขึ้นมานะคะหมายเลขสิบขึ้นมาสองใบ เดือนตุลาค่ะ แน่นอนเลยค่ะไม่เกินเดือนตุลาคุณจะได้เจอกันขอให้คุณมีความสุขโชคดีสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ